พ่อเมืองลำพูนนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุม นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ ที่ห้องประชุมหริภุญชัย ชั้น สี่ ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ นาวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจังหวัด นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประจำจังหวัด ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมีนาคม ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล กระทรวงมหาดไทย เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ตามนโยบายของรัฐบาล และผลการดำเนินงานภายในจังหวัด โดยมีนายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายชาตรี กิตติธนดิต ปลัดจังหวัดลำพูนเข้าร่วม โดยทางผู้ว่าได้เน้นย้ำในเรื่องของการจัดงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง พร้อมป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลดังกล่าวอย่างเข้มงวด ทั้งการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา พร้อมรณรงค์ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุทางถนน และการปฏิบัติตามแนวทางในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ขอให้งดกิจกรรมที่เสี่ยง รวมถึงข้อควรระวังในเรื่องของอัคคีภัยในที่พักอาศัยในช่วงฤดูแล้งนี้เป็นต้น ภัสกร นันทวิชัย วลิศลาทินนา นิวยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน